สบายดีวันสงกรานต์พี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงสุผู้สุคน
ปิดกิจการตอนนี้
บ่คิดบ่ฝันครอบครัวลูก8มาได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดโธ่ เล่นอยู่ดีๆ มีครอบครัวลูก8มาเซอร์ไพรส์
ไปล้างงาน
<laughs> ล้างให้เพิ่นแหน่ บ่าวดาว
ล้างให้เอื้อยแหน่
ครอบครัวลูก8มาพี่น้องมาได้จังได๋นี่ บ่ได้ นัดบ่ได้ติดต่อบ่ได้หยังกันเลย อยู่ซื่อๆ เพราะว่า เห็นพี่น้องจนตกใจ
นั่งลูกนั่ง จักหน่อยจะลงมาอาบน้ำ
มาคู่คนเลย
สบายดีพี่น้อง
หำก็เห็นอยู่ลูก หำก็เห็นอยู่
เสียฟีลเลยบ่ไก่น้อย
มันกำลังเซ็กซี่
หำก็เห็นอยู่
มานำหลังหมู่
หมดฟีลแล้ว
มาได้จังได๋ แม่
ผู้ถ่ายคลิป มาหามา
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
โดย ไปอาบน้ำลูก เปลี่ยนชุดลูก ไป
อาบน้ำเปลี่ยนชุด ยังจำชื่อเพิ่นได้อยู่บ่นี่ <laughs> ยังจำชื่อได้อยู่บ่
ตกใจ
มาพี่เก็บ ยังจำชื่อเพิ่นได้อยู่บ่
ตกใจว่ะ ผู้ถามว่าแบบตกใจ
ยังรถไถอันขึ้นไปในเฮือนบ่ มื้อนั้นน่ะ
ตกใจเลย เต็มคันรถก็ได้บ่ได้
บ่คิดเนาะ ตอนนั้นก็ช่วงยามนาพี่น้อง ช่วงดำนา กลับมาบัดนี้ก็
ใกล้ๆ ชิ้น
หือ
เอาไปลูก โอ๊ย บ่ได้ยืนไกล
มาให้เข็มมา
คนขับ 17 นาฬิกา
จักโมงไหนเข็ม
17 18 ใช่ปะ
สิ 6 โมงแล้วบ่
แม่น้องแทน
สิ 6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
มาถามมึงดู
ถามเรื่องราวบ่ หนังวิโก้เขาย่างมา เต็มคันรถเร็วผู้ใดมาเพิ่นมาแว่นะฮะ กำลังสิเตรียมหดน้ำ เพราะว่าแว่เข้ามา
ได้ยินแต่น้องแคทว่าครอบครัวลูกแฝดว่าซั่น เอ้า คือเฮา จนจำกัน
ออกแต่บ้านจักโมงคือฮอดค่ำแท้นะ
7 โมง 8 โมง
เออป้า7 โมงเช้า8 โมงเช้าเลย
เสียน
เออ
10 กว่าชั่วโมง
เออ
เป็น10 ชั่วโมงเนาะ
เช้าไม่ใช่บ่เช้าอยู่
เช้ามาเลยรถเพลงตลอด
เขาบ่ได้ฮดน้ำบ่มานะ
เฉพาะจะมือกำมือดำมาเบิด
อ๋อ
เออ
แม่ก็ไปนั่งข้างใกล้เราแม่ข้ามลูกเข้ามา
เออใหญ่บ่เลยเด้เนาะน้อยก็ใหญ่บัด
งงเลย
มาแบบ
เลี้ยงมาเบิดทุกคน
มาแบบปลาแลบ เอาเลี้ยวขึ้นไปเฮาว่าแม่นแท้ๆอวยรถเขาเพื่อน
แม่นแล้ว
ไก่ไปถามค่ะ
กันน้อยไปถาม
จนลืมชื่อเพิ่นหลายๆจน
เมาฮะกระสัว
บ้านคือเวเขานะฮะ ไปยังอยู่หันบ่
เออ
เนาะสิว่าไม่ได้บาท
เออใครอยู่เพื่อนหันมาเบิดหมดเลย
เอาไปถามลูกไก่เอาถาม
อาดไว้
เอาถามหมูเจ้าแล้วเร็วไป
น้ำจืดอยู่วะ
สบายดีน้องไก่
เออ
สบายดีลูก
สบายดีนะแม่
สบายดีแม่ไก่น้อยสบายดีตอบลูก
อย่า
ยังกินน้ำแข็งไม่สนใจ
ว่าได้เกาะ
โตโน่
ต้องพูดดูทำเพิ่นไปยืนอยู่พูด
มาพี่แม่เท
ดาวไปก็พูด เนาะ
แบดเบิร์ดล่าสุด
ว่าได้ก็พักมานี่ มาเยี่ยมซื่อๆบ่หรือมาแนวใด
มามีเรียก
นี่ละทิ้งลง
หิวเราก็มาเยี่ยมพะลุงเลยจ้ะ
เออ
อืม
ก็รอมาเรียกงาน
มาเยี่ยม
ก็รอเยี่ยม
หิวแล้วก็มาเยี่ยม
เออนั่นแหละจ้ะ
ลูกอีพ่อมาเลย มายอด
ยังมีเรียกมีงาน
เจ้าหาสิถาม
มา
ไปไหนนะพี่น้อง
ทำจะบอก
มันสิถามเรื่องเงินก็ คันสิถามเรื่องเงินก็คือสิเบิดแล้วแหละเนาะ
แม่
โดย
เบิดบ่
ก็มาคอหลังหนาเลยดาวเอ้ย
อ่า
ก็เป็นน้ำมันบ่
เขาบอก เขาบอกละ
มาวันที่15มันสงกรานต์พอดี
เขาน้ำในลายอยู่ปีนี้
โดยได้60เนี่ย
เออแน่
ได้ก็กินแต่ดอกตำก้นแล้วก็เหลือ30เดียวแล้วก็ยี่ผ้าลูก
แล้วข้าวนะเบิดบ่เดี๋ยวนี้นะ
ยังเช้าชอบ
เออ
ยังบ่ได้เบิด
ที่มาเนี่ยมาเล่นซื่อ
มาหลีทางหอดทางหิวคือว่าอะไร
บ่
แม่นั่งลงแม่แม่ก็นั่งลง
แม่บ่นั่งดอกน้ำน้อย
ๆนี่เนี่ยคุณลุงถามนะมาพากันมาซื่อๆหรือบ่
จะตอบลูกนี่กว่าผู้ใดก็ได้
บินมาพี่ยุกิตัวนี้
นั่งอยู่
ยุกี้คือมันหนาดำใช่บ่
บ่ยุกิ
ตะกี้คืออุปุอยู่เนาะ
ยาที่ไหายแล้วบ่
โดย
สองตัว
ตะกี้พากันอยู่ป่าอยู่นกเขาคืออุปุอยู่ผู้ใดก็
กูหากระสวงเมากูหากะยังสลึมสลืออยู่หากระพื้
กระจุกแจ้งเอาซื่อ
เฮ้ยผมเขียว เฮ้ยอีกนิดนะ
ๆ
กระดาไฟ
เออ พากันออกแต่ 7-8 โมง
โอ้ย มาแล้วก็มาอะไรพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังได๋ซะ ก็พิจารณากันไป
เขาเคยมา บ่อนเคยมา บ่อนเคยแว่
เขาก็จนจื่อทาง เบิ่งดู
ก็จักส่ำใดเนาะ
มาไกลๆ หนึ่งดูพี่น้อง จะสิ
ตกแต่สองกำลัง อึ่งก็ยัง
เด็กน้อยมันใหญ่
ได้เทื่อ 10 20 โต สองชุด
มีใครคิดถึงครอบครัวลูก 8 ไหม คอมเมนต์
โอ้ย อีน้อยตัวนั้นก็ใหญ่ได้
นั่นแหละขนาด
ย่างเป็นแล้วบ่
มาแบบเซอร์ไพร
เอ
ส์ๆ
ยังแดง
ที่สุด
ย่างเป็นแล้วน้องอัน
กระเป๋าบ่นะ มัน
เอเชียบ่
บ่โทนี่
น่าสิแม่นพี่น้อง
มาแต่ยังแดงๆ
จำบ่ค่อยได้ปานใด มันหลายคน
แม่นย่างแล้วบ่ อันผู้น้อย
จำได้แต่น้องโทนี่เนาะ เคยไปหาเห็ดปวกนำกัน น้องโทนี่
อันผู้ใดก็ไห้เก่งๆ ตะกี้นะ อันนี้
อรชุนหรือจีจุน
โดยฮักแอมได้สองผา
ปูเรียบร้อยบ่ เห็นบันไดหักแล้ว บันไดนะ
บันไดก็ยัง
บัดนี้เขาสิถามแล้ว บัดนี้เงินเอาไปเฮ็ดหยังแน่
ซื้องัวแล้วก็ซื้อข้าว ซื้อข้าวลูก
งัวได้จักโต
ซื้องัวและซื้อข้าวพี่น้อง
เออ
เพิ่นซื้องัวเนาะ เงินที่พ่อแม่พี่น้องบริจาค
โอ้ย ป้าลุงเอ๋ย ฝากเมตตาเด้อป้าลุงเอ๋ย เบิ่งดูนี่ บ่ได้โทรหากันเลยได้นี่นะ บ่ได้
เออ บ่ได้พัวพันฮะ บ่ได้พัวพันกันเถิงเติบแล้ว
เจ้า
พ่อลุงอยากโทร
เออ กระต่ายมันรถมากระต่ายตลอดทางบ่รถ
โอ้ย ตายมาตลอดทาง
รถมันมาดังๆ รถ รถอีหยังคือดังแท้ กูนั่งอยู่ตู้กู
บ่
เจ้าบ่ย้านข่อยย้ายหนีทางใหม่หรือว่าซุเจ้ามานี่
ยังคือบ่ได้อัดตัวนี้
บ่ มาบ่เห็นไผอยู่แล้วเฮ็ดแนวใดอะนะ ขึ้นไปนะ
เสาเอื้อยย่างขึ้นไปลุง
บ่เนาะ
ฮะ
ก็ตกใจ
เห็นเสาเอื้อยบ่
บ่เห็น
เอาคือว่าเราย่างขึ้นไป
เห็นไผซะ
ก็ถามแม่ป้าเฮือนข้างๆ
เออ
บ่เห็นไผ
พูดแล้วเนาะ
โดย
โอ้
เจ็ดมันเลยกันไปมันลูกแปดมากอะ
เออ
ในสายก็คิดว่ามาฮอดเพียงแค่
ตัวนี้บ่ขึ้นฮอดป้าลุงบ่
มันก็ปกติแหละ ของเด็กน้อยมัน เด็กน้อยมันเคยได้กินได้ใส่ มันก็คิดฮอด
ปิดจักมื้อนะ
ลูกปิดโรงเรียนแล้ว ไผไหนยังเข้าโรงเรียนนะ
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
เออ ยังเข้าเบิดสี่
เข้าหมดคู่คน
เนาะ ให้ลูกเข้า
อันสามนี่ยัง
เข้าหมดคู่คนพี่น้องเอ้ย
เออ
เอ้า คือบ่มีผู้หนึ่งบ่ ครบบ่
นี่มาเอื้อยอยู่ข้างหลัง
ผู้หนึ่ง
เออ มีผู้อยู่ทางหลังนำบ่
เอาว่าผู้แปดนั่นเสีย
เออเนาะ เฮาว่าครอบครัวลูกเปลี่ยนนะ เพิ่นของเพิ่นนั่นน่ะเนาะ โดย ลืมไป
ยังเจ็ด
ยังมี
ยังอยู่นำกันแท้นี่เจ็ด
ชื่อแนวใดอันคนกกน่ะ ลืมชื่อเลย
จากบ่อีนางมึงผู้กกมันชื่อแนวใดก็
ยังพ่อใหญ่
จักได้บ่ได้ยินคัก รถไปบ่
กิ
ตูนี่
ตูนี่
ตูนี่ ยูกิเนาะ ตูนี่ แล้วก็โทนี่ แล้วก็ยูกิ เออ
ไปเฮาหลายอยู่เมือเพิ่น
มาละ เออ
ผู้ใดคิดฮอดครอบครัวลูกแปดพี่น้อง คอมเมนต์เด้อ
จนลืมชื่อพี่น้องเอ้ย
ช่วงเมากำลังเมา
ยังมีเฮาอยู่
เฮาก็ฟื้นโตได้ พากันกินคืนนี้จนแจ้งแน่นี่ จนแจ้งจนหน่วยตะเว็นขึ้นแล้วก็ไปกินดองเลย เลยบ่ได้นอน
ตู้ก็ตายเพราะตู้อีแม่แป้งบ่ได้
ตูนี่ ยูกิ โทนี่ แล้วก็
เออ
น้อยแม่
โดยเรื่องกับข้าวกับน้ำ เรื่องเครื่องใช้ของสอย
เรื่องกับข้าวกับน้ำนี่แหละ อยากให้ซอยก็ได้ ข้าวเฮาก็มีพอให้เขากินอยู่ดอก แต่อยากให้ซอยเรื่องกับข้าวนี่แหละ
กับเสื้อ
มายามแล้ง มาอึดกับข้าวที่เจ้า
แน่บ่มี เออ กับเสื้อผ้า
เห็ดก็บ่ออก หน่อไม้ก็บ่มี
ไม่กับป้าซื้อกินอยู่ตลอด
บ่พอลูกแปดแปลงตู้ได้อยู่ ตู้มันตายน่ะ
เออ นี่นะ
เอาแปลงโหลดได้ก็น่าสิได้หรอวะ
ก็ได้แหละ เออ ให้เพิ่นเบิ่งให้ แม่น
เสือไปแล้วมันฮ้อน
ของเพิ่นก็เป็นนักปราชญ์อาจารย์ เพิ่นบวช เพิ่นฮู้จักอยู่ดอก
บ่ เธอเป็นช่างซ่อมอยู่
เออ ช่างซ่อมนั่นแหละจังหวะ
บ่แม่นสิว่าไปม้างมาแล้วแปลงบ่คือบ่ได้ ตายแล้วจะเออ
<laughs> เป็นโทษกว่าเก่า
บ่ได้เห็นเขา เขาบ่ได้คิดจักดีว่าเขาสิโง่มา
แม่น
คิดฮอดพ่อลุง แต่บ่มีโทรศัพท์
หลายคนเขาก็สิคอมเมนต์นะ คนเบิ่งแล้วก็สิว่าประมาณว่าหยังก็เปิดเงินจั่งมา อันนี้มันเรื่องจริง
แม่น เว้าตามจริง อันนี้ก็บ่
มีเขาก็สิ ก็อยากหาทางไปหากินแหละเนาะ อดมือ
เรื่องจริงอยู่เจ้า เงินก็ลูกก็บอกว่าคิดฮอดตอนพ่อลุงซื้อขนมอยู่
บ่มีบ่อนอาศัยไปเพิ่น
ขี่รถไถ มา
คลิปนี้ก็ขอลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี